ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ มา ถาว่านแหปลาสอยหมูปลาสอยครับ ว่าสิตั้งกล้องถ่ายพี่น้องเขาได้เบิ่งกันแต่ว่าปลามันไปไวแห้งครับมาแต่พูนครับผมนำมา นำมาอยู่ประมาณ แปดสิบเมตร จังมาได้ว่านอยู่นี่ครับ ว่านกับว่านบ่ทันหรอกพี่น้อง มันลงก่อน มันลงแล้วก็เลยว่านลัดเลย ก็ ส่วนสิได้มากได้น้อยได้หลายไปไหนก็มาดุนมาเบิ่งไปนำกันครับ แค่เสือก็มาเทือนได้ลงครับพี่น้อง ก็ได้ลงเอา ก็เห็นฟอร์ดขึ้นแน่อยู่ครับ ตำแหตกแตกตกแตกแน่อยู่ มาดุนมาเบิ่งไปนำกันครับ มาสิได้ ร้ายเป็นไหน ก็ไปมาแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน บ่หลายพี่น้อง บ่หลายปานไหน ประมาณสองสามโลสิได้อยู่ ปลาบ่ ปลาบ่ยอมบนครับ ปลาบ่ขึ้นจอมแห ก็เลยเอาหยากแน่ อ้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ สี่หาโลอยู่พี่น้อง เออหมดเสียเที่ยววันไหน ปลาบ่ขึ้นครับปลาขึ้นนิดเดียวนึงปลาขึ้นสิบกว่าตัวเอง โอ้หนักอยู่พี่น้อง ผมมา สี่หาโลอาจเกินอยู่พี่น้อง อาจสิเฟื่อเข้าไปสิบ ยังเสาอยู่พี่น้องประมาณ สามโมง อากาศสิเย็นแน่หนาวอยู่ แต่จริงๆก่อน แห สองเส้นครึ่งเอ็น ยี่สิบห้าพี่น้องเอ็นยี่สิบห้า สิบศอก อันแหปลาสอยต้องใส่ขนาดนี้แล้วพี่น้องถ้าสามเส้นมันก็ ตัวหน่อยมันจะสุกปลามันปลดยากพี่น้อง เสียเวลา นี่เขาเอาลงเข้าแล้วเขาก็ดึงไดออกด้วยครับ ไดออกด้วย ไล่ออกแบบนี้ครับ ถ้าใส่แหห่างกูนี่มันสี ซุปตามันพี่น้องตัวปลาซุปตามันมันก็ปลด คล้ายๆคือปลดอ่าออกจากคายจากหม่อง ปลาสิบอบซ้ำ โอ้ตาแหขาดตองใหญ่อยู่นี่คุณ เดี๋ยวจะได้ห้อยอยู่ บ่เห็น บ่ได้ห้อยไว้บ่เห็นมัน ไปก่อน โอ้ย ลมพัดเรือเขาปลาเขาฟังไปทั่ว นี่ครับพี่น้อง ไหลเข้าไปพุ่นน้ำครับ อาจว่าบ่ถึงสิบก็ยังน้อย มันหมู่บ่ใหญ่ อาจสิได้ว่านอีกจักสองสามบาทอยู่คือ เพราะมันยังเช้าอยู่ ก็สิได้มองเด่นไปนำ หาสองอย่างตั้งถ้าได้มองนี่เราสิได้ปลากุลามพี่น้อง ถ้าว่านแหอย่างเดียวเนาะสิได้แต่ปลาสอยเล็บอย่างก็สิมีปลาสกางปลา ตะเพียนแกมมานำแหน่โตสองโต มันก็บ่อันนั้นปานใด ขายบ่ดีปานใดครับ ก็ได้พอได้ขายอยู่ช่วงนี้ มันก็ราคาบ่บ่ดีแฮง บ่คือปลาคุลามปลากระแห ครับ กะ เอารายละเอียดให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันอีกเทื่อนึงครับ ช่วงนี้มันสิเข้าหน้าหนาวพี่น้องมันลมหนาวมาอากาศเย็นๆนี่ปลาสอยมันสิเข้าหมู่ครับน้ำก็ยังไหลแน่น้อยนึงครับน้ำโลมน้ำเขื่อนเฮา แล้วบัดนี้ ปลามันสิเริ่มเข้าหมู่แล้วมันสิบ่อนก่อนพี่น้อง สิบ่อนเป็นหมู่คล้ายๆปลาลูกคอก ปลาช่อนปลาลูกคอกเฮานั่น มันสิบ่อนแบบนั้นครับ บัดนี้คันเฮาไปหว่านทันมันก็พอได้อยู่ถ้าหว่านบ่ทันมันก็บ่ได้แต่ว่ามันสิบ่รวมกันหมู่ใหญ่นะพี่น้องสิหมู่ละประมาณ อ่าเบิดหลายนี่ยี่สิบโลประมาณนั้นครับ ก็มันก็สิบ่ได้ทั้งเบิด จังซี้นะครับมันป่ามันบริเวณมันกว้าง มันบ่บ่คือยามอีก น้ำบกลงอีกจักหน่อยหนึ่งน้ำลดลงอ่ะ ช่วงเดือน อ่ามกรา ธันวามกราปลายปลายธันวาไปหามกรา ช่วงนั้นคือปลาเขาหมู่ใหญ่ ถ้าปลาหลายๆนี่ ล้นแหเลยครับ ประมาณเจ็ดแปดสิบโลจนเมื่อยพุ่นน่ะจั่งได้ แต่ช่วงนี้ก็สิอยู่ประมาณ หลักๆสุดนี่อยู่สามโลห้าโลประมาณนั้นครับถ้าเทื่อหมานเทื่อ ถ้าถือหมู่ใหญ่แหน่จักหน่อยก็สิบกว่าโล ครับมีหมู่บ้านนี่แหละครับได้ประมาณยี่สิบกว่าโลบาทเดียว ประมาณยี่สิบสามโล พอเต็มกระติกผมนี่มันยี่สิบสองมันเหลือกระติกนี่อยู่ประมาณโลนึง ก็เป็นยี่สิบสาม ไปขายสามโลร้อยพี่น้อง ใส่แห สิบศอกพี่น้อง เพื่อให้เนื้อมันหลาย บัดเวลาถึงปลาหมู่ใหญ่มันจั่งสิบ่ออกไวๆ เพราะว่าปลามันหลายๆนี่มันสิ มันสิดันขึ้นเทิงครับดันดันขึ้นเทิงจอมถ้าแหเราสั้นแปดศอก หรือว่าเก้าศอกจั่งซี้ ปลาหลายๆมันสิดันทั้งจอมแหเรานี่ น้ำลึกๆน้ำประมาณจัก สองสามเมตรมันสิดัน ดันขึ้นมาเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ ให้ลูกแหทั้งทั้งพื้นนี่เขินขึ้นมา มันยกขึ้นได้ครับพี่น้องเพราะว่าปลามันส่วนหลาย มันดันขึ้นเทิงนี่ทั้ง ทั้งใต้น้ำทั้งตีนแหเฮานี่มันยกขึ้นเอาปลามันสิรอดออกได้ ซุ่มหนึ่งออกซุ่มหนึ่งยกขึ้นจั่งซี้ มันก็สิเหลือบ่หลายสมมุติว่าถืออยู่ประมาณห้าหกสิบโลจั่งซี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณสามสิบกิโลสี่สิบกิโลประมาณนี้ครับพี่น้องผมจึงใส่แหสิบศอก ก็แห้งบ่หลายคันแห้งหลายผู้หว่านออกหว่านแห้งนั่นก็ใส่สิบเอ็ดศอกไปเลยครับพี่น้องมันจั่ง ปลาบ่ค่อยออกเนื้อมันหลายนะพี่น้องมันมันสิบ่เขินไว น้ำลึกๆนี่มันก็สิแหเฮาก็สิยังอยู่เหนือน้ำอยู่ มันสิบ่จมหว่านบ่อยากออกปานใดมันแข็งครับเพราะว่าแหสองเส้นครึ่งนี่มันสิแข็ง เอ็นยี่สิบห้าพอดีครับพี่น้อง ศูนย์จุดสองห้า เป็นประมาณนั้นครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปหว่านไปใส่เบิ่งก็ ลองไปหาเบิ่งนำตามร้านอุปกรณ์อ่า ประมงจั่งซี้ ร้านขายมองขายแหเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไปถามซื้อเอา สิบศอกเอ็นยี่สิบห้า สองเส้นครึ่งว่าซั่น ได้มาโลดครับพร้อมหว่านเลย เอาเอามาเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าหว่านแหปลาสร้อยนี่ ปลามันบางหม้องบางบ่อนมันสิขึ้นบนนะพี่น้องมันสิบนขึ้นเทิงจอม น้ำเลิกก็สร้างครับมันสิบนขึ้นจอม ให้เฮามามัดไว้นี่ครับ เพราะตาตาหม้องที่เขา เริ่มสานที่แรกนี่เริ่มอันนี้เขาเฮ็ดจอมนี่ เฮ็ดจอมแหนี่มันสิห่างครับ หลอดออกบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องมันขึ้นมาครั้งนี้มันหลอดปุ๊บปัดปุ๊บปัดออกนี่เราต้องเอาเสือกเอาหยังมัดไว้แบบนี้ครับให้มันอยู่หม้องจาก สองเส้นครึ่งนี่ลงมาครับเพราะว่าตัวจอมนี่มัน มันห่าง นี่ครับพี่น้อง มันห่าง มันก็มาบอกกันกับตานี่มันก็สิเป็นประมาณจักห้าหกเซน พุ่นละ เราก็มัดไว้ นี่ครับคือวิธีเฮ็ดมัน เดี๋ยววันนี้ วิธีการ สิหาหว่านหมู่ปลาสร้อยนี่หานำจั่งใด เราพายเรือไปเราก็ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง พายไปหม้องใดมันเคยมีเคยอยู่มันสิบ่อนจุบจับจุบจับเลาะฝั่งนั่นเราก็จอบเอา ซ่อมเอาว่า ช่วงใดมันสิออกมากลางมาหม้องมันแปลน เราหาประจำเราก็รู้ว่าหม้องใดแปลนหม้องใดรกหม้องมันรกหม้องมันมีไม้หลายเราก็บ่ต้องหว่าน ถ้าหว่านแบบเวลามันออกมาแปลนนี่คือหมู่นี่ก็สิมาแต่พู้นครับแต่เทิงพู้นลงมาอยู่ตัวประมาณ เกือบๆร้อยเมตรพู้นล่ะแปดสิบกว่าเมตรพู้นผมก็เลยมาหว่านอยู่หาดทรายนี่ครับ มันขึ้นผมหว่านผมตาม หลังมันมา มัน มาคืนคืนแล้วมันก็ลง ลงแล้วมันเห็นฟอร์ดมันนิดนึงครับพี่น้องฟอร์ดมันสิปุ๊บรัดปุ๊บรัดปุ๊บรัดขึ้นผมก็ใส่ฟอร์ดมัน ก็ท่านซ้ำนี่ครับตามปกติแล้วปลาหมู่นี่อยู่ที่ประมาณจากวางยี่สิบกิโลอยู่หรือสามสิบพุ่นละแต่ว่ามันกระจายกันกว้างครับบริเวณมันกว้าง ผมก็ว่าเอาแต่หมองฟอร์ดมัน ก็ได้ได้มาประมาณ อาจจะบ่ถึงสิบโลครับหรือสิถึงพอดีก็บ่ฮู้ วิธีหว่านแหผมเฮ็ดคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปเบิ่งวิธีหว่านแหให้ได้ปลาให้ได้มันหมานนี่หว่านจังได กลับไปเบิ่งในคลิปนั้นครับย้อนหลังไปเบิ่งผมหว่านผมเฮ็ดคลิปลงในปีที่แล้วนี่ ก็บ่แม่นปีที่แล้วครับช่วง ช่วงแล้งๆช่วงเดือน ประมาณ ประมาณเดือนสี่เดือนห้า ประมาณนั้นครับเดือนสี่เดือนห้าเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เฮาก็ เดือนสิบสองเนาะพี่น้องเนาะเดือนสิบสอง ก็ใกล้ ที่มาก็เป็นเดือนหนึ่งอ่ะ เดือนสิบสอง ใกล้ ใกล้สิเบิดเดือนแล้วมอไปแล้ว ครับก็คือสิขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขออธิบายซ้ำนี้ครับผู้ใดสนใจจังใดก็จังคอยทักคอยถามมาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาสงสัยวิธีการหาอยู่หากินแบบใดก็สร้างครับใส่ดอกใส่อีหลงเฮ็ดอีหลงเฮ็ดหลอบใส่ ปลาคอเฮ็ดหลอบใส่ปลากระทิงปลาหยังจังซี่ถ้าพี่น้องเฮาสนใจ ก็สอบถามมาครับพี่น้องผมสิอธิบายผมสิเว้าให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันแบบละเอียดละเอียดด้วย ว่าเฮ็ดจังไดหาอยู่หากินจังหมานจังไดปูได้ปลาไปซื้อไปขายไปอยู่ไปกิน ผู้ที่สนใจในการทำมาหากินทั้งน้ำทั้งใน ให้ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องเฮาจงอยู่ดีมีแรงกันเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อพี่น้องเด้อก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ